ตอนที่ห้าสมเด็จพระนเรศวรทรงเตรียมการสู้ศึกมอญ ถอดร่าย สมเด็จพระนเรศวรทรงพูดว่าเราเตรียมทัพทหารทั้งสี่เหล่าได้แก่พลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าจะไปตีเขมรศึกมอญกลับมาถึงก่อนเวลาที่คาดหมายไว้การไม่ให้เราไปรบกับเขมรเราควรยกทัพไปทำสงครามกับมอญเป็นมหรสพอย่างยิ่งใหญ่และต้องแย่งชิงเอาชัยชนะให้ได้ก่อน แล้วพระองค์ก็มีรับสั่งให้ประกาศแก่เมืองราชบุรีให้เกณฑ์ทหารจำนวนห้าร้อยคนไปซุ่มดูข้าศึกขณะที่กำลังข้ามสะพานที่ลำน้ำพระเพลินและสั่งให้รีบตัดเชือกสะพานให้ขาดเป็นทุ่นแล้วจุดไฟเผาอย่าให้เหลือแล้วรีบหลบหนีกลับมาอย่าให้ข้าศึกจับได้
ถอดโทสี่ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามความว่าเมื่อพระนเรศวรสั่งเสร็จทูลจากเมืองสิงห์บุรี สังบุรี และสุพรรณบุรีเข้ามาถึง รีบเข้าเฝ้านำเรื่องไปกราบทูล ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่พระนเรศวรสั่งให้พระราชอาสาและนำข่าวไปบอกให้ทุกเมืองได้ทรงทราบ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขณะนี้มอญได้ขับมาเร็วไปยังวิเศษชัยชาญแล้ว ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกสมเด็จพระนเรศวรไม่ได้เกรงกลัวข้าศึกแม้อย่างน้อย กลับยินดีที่จะได้ปราบศึก ซึ่งสองพระองค์พี่น้องได้พูดกัน ต้องทำลายศัตรูให้หมดสิ้น ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดพระนเรศวรได้ทรงปรึกษากับเหล่าเสนาทหาร ว่าการศึกครั้งนี้ควรจะรบศึกในกรุงหรือนอกกรุงดี ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเหล่าอำมาตย์ขุนนางทั้งหลายต่างก็แนะนำให้พระองค์นำการรบออกไปให้ไกลจากพระนคร ข้อหนึ่งร้อยแปดสิบ พระองค์ได้รับคำทูลก็ถูกใจซึ่งกับความเห็นของพระองค์
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด จึงมีรับสั่งให้จัดทัพกำลังพลห้าหมื่นคน เกณฑ์จากหัวเมืองตรีและจัตวา ยี่สิบสามหัวเมืองใต้ เตรียมไว้เป็นทัพหน้า ทรงให้จัดหาผู้กล้าคือพระศรีไชยณรงค์ผู้มีฤทธิ์เป็นหัวหน้าทัพนำฝูงกองทัพออกไปรบ พระองค์ทรงเห็นว่าไม่มีขุนพลเป็นเพื่อนในการออกรบ จึงให้พระราชาฤทธิ์สุธานนท์ไปเป็นปลัดทัพเพื่อออกศึกด้วยกันสองคน กองหน้าได้ตั้งทัพหน้าเสร็จให้ออกไปสู่รบอย่างกล้าหาญไม่มีใครที่จะต้านทานได้ กูจะออกตามไปรบในภายหลัง ทั้งสองได้รับคำและทูลลาเพื่อยกทัพอันยิ่งใหญ่ไปออกรบ โดยยกทัพไปตั้งอยู่ตำบลหนองสาหร่ายในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นทุ่งกว้าง กองทัพได้สร้างค่ายกลางสนามรบเป็นกองทัพที่ใหญ่โต เหล่าเสนาและทหารต่างมีความสุข คอยตั้งรบศึกอย่างไม่รอช้า
สรุปตอนที่ห้า สมเด็จพระนเรศวรทรงเตรียมการสู้ศึกมอญ สมเด็จพระนเรศวรกำลังจะยกทัพไปตีเขมร แต่บังเอิญว่าฝ่ายมอญยกทัพเข้ามาทำให้พระองค์ต้องนำกองทัพไปรบกับมอญก่อน โดยพระองค์ทรงประกาศเกณฑ์พลทหารจากเมืองต่างๆจำนวนห้าร้อยคนสำหรับไปสอดแนมบริเวณลำน้ำพระเพลิน และให้ทำลายสะพานข้ามแม่น้ำ หลังจากนั้นพระองค์ได้รับรายงานศึกจากทุกเมืองต่างๆ เป็นการเน้นย้ำว่าครั้งนี้พม่าได้ยกทัพมาจริง พระนเรศวรจึงได้นำความปรึกษากับอำมาตย์ได้ข้อสรุปว่าควรจะทำศึกนอกเมืองสู้เข้าในกรุง เมื่อ ทรงตรวจพระประสงค์ของพระองค์อยู่แล้ว
พระองค์จึงมีพระบรมราชโองการให้มีการเกณฑ์ทหารจากหัวเมืองต่างๆ โดยมอบหมายให้พระยาศรีเสนารงค์เป็นกองทัพหน้า และมีปลัดคือพระราชฤทธารงค์พร้อมด้วยพลทหารจำนวนห้าหมื่นคนให้ออกไปรบก่อน ซึ่งหากไม่สามารถที่จะสู้ได้พระองค์จะเสด็จมาช่วย ต่อจากนั้นแม่ทัพทั้งสองได้ทูลลาและยกทัพไปตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดกาญจนบุรี โดยตั้งค่ายตามชัยภูมิศรีน้ำเพื่อเตรียมพร้อมในการออกรบ รวมถึงเป็นการลวงให้ข้าศึกทำการต่อสู้ได้ลำบาก
ตอนที่หกพระนเรศวรทรงตรวจเตรียมทัพความว่าพระนเรศวรได้สั่งให้โหรทำนายหาฤกษ์ยามที่จะออกเดินทัพจึงให้โหรผู้เชี่ยวชาญหลวงญาติ ยกโครงทิพย์ที่ทำนายและทูลแก่พระนเรศวรว่าจะได้รับโชคสิบประการอาจจะปราบข้าศึกศัตรูได้ เชิญพระองค์ทรงออกเสด็จจากอุทยานในตอนเช้าจนกระทั่งตะวันตกในวันที่สิบเอ็ดค่ำตอนสองโมงเช้าสามสิบนาทีในดิถีเดือนที่ที่จะมีฤกษ์ดีมากพระนเรศวรจะทรงรับฟังแล้วสั่งให้ตรวจกองทัพเตรียมพลโดยทหารทางเข้าสู่ตำบลปากโมกเมื่อถึงวันที่ฤกษ์ดีก็ได้ตรวจกองทัพซึ่งทุกหมู่ก็ได้เตรียมทัพเสร็จแล้ว
พระนเรศวรกับพระเอกาทศรถก็ทรงสรงน้ำกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่วทรงวิภูษาและวัดผ้าอย่างน่ามองชายแคลงห้อยอย่างสุขใสชายไหวห้อยอย่างน่าดูดูสนับเพลาอย่างสง่างามเสื้ออย่างดีซับซวงดูสวยงามสายสะเอวประดับด้วยไพฑูรย์มีกำไลมือประดับด้วยอัญมณีทั้งเก้าแหวนสีรุ้งมีแก้วเก้าประการงามเลิศแพรวพราวด้วยนิ้วแปดนิ้ว ทั้งสองกษัตริย์ทรงสวมมงกุฎที่แตกต่างกันแสงแวววาวประกอบด้วยเก้าแก้วประการในมือถือธนูดูสองกษัตริย์แล้วเหมือนกับพระลักษณ์กับพระรามที่กำลังปราบข้าศึกพางพระองค์ทรงออกเดิน
ถอดโคลงสี่ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ความว่าเมื่อได้ฤกษ์มงคลทุกอย่างก็พร้อมโหรก็ตีระฆังชัยอย่างเสียงดังกึกก้อง แล้วก็ร่ายมนต์ตามคัมภีร์ไสยศาสตร์ มีการเป่าสัง มีเสียงแตรประสานกับเสียงฆ้อง
ถอดได้สองร้อยความว่า ครั้นก็ขยายกองทัพเดินเข้าประตูป่า พระสงฆ์ก็สวดบทชัยมงคลคาถาเพื่ออวยพร แล้วก็ได้โคลงนำตามตำราพิชัยสงคราม เมื่อได้บุตรพงเคลื่อนทัพมองดูสายน้ำที่มากมาย มองดูสายน้ำที่มากมาย น้ำแดงขอบมองแล้วน่ากลัวเป็นลำธารที่ยิ่งใหญ่
ทันใดก็ถึงตำบลปากโมก พระองค์ทรงหยุดพักและได้เข้าไปในที่พัก พลางก็ให้ทหารตรวจกองทัพโดยยกกองทัพทางบกบอกแผนการกำหนดแก่ขุนพลและแม่ทัพว่าจะยกทัพไปร่วมค่ำแล้วตอนห้าทุ่มยี่สิบนาที เมื่อถึงฤกษ์ดีพระนเรศวรก็ทรงสั่งการว่าเราจะไปทำศึกกับศัตรูพร้อมด้วยเหล่าทหารขุนนางและแม่ทัพ จนพระจันทร์เริ่มหายไป พอถึงยามสามพระนเรศวรก็ทรงบรรทมเหนื่อยที่สุดสายเมื่อประมาณสี่ทุ่มพระองค์ก็ทรงหลับฝันดี
ถอดโคลงที่สี่ข้อที่สองร้อยหนึ่งความว่าเทวดาได้แสดงให้เห็นเหตุซึ่งเป็นกระแสน้ำไหลเชี่ยวจากที่สูงไปทางทิศตะวันตกพระองค์ได้แต่มองดูสายน้ำที่เอ่อล้นจากสายธาร ข้อที่สองร้อยสองพระองค์ทรงก้าวเท้าลงไปในแม่น้ำได้เดินฝ่าน้ำที่ไหลเชี่ยวแล้วได้พบกับจระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งได้เข้าสู้รบกับพระองค์และจะกัดพระองค์ ข้อที่สองร้อยสามพระองค์ทรงได้ดาบแก้วที่อยู่ในมือแล้วฟาดฟันอย่างแหลกลาน ต่างก็สู้รบเอาชีวิตรอดซึ่งกันและกันทำให้พื้นน้ำในถ้ำสะเอน ข้อที่สองร้อยสี่พระนเรศวรทรงกระโดดเข้าสู่ในน้ำจะทำให้จระเข้ตัวนั้นได้ตายในน้ำก็เต็มไปด้วยเลือดแต่เลือดก็ได้เหือดหายหมดไปพระองค์ดีใจมากที่ทรงปราบข้าศึกได้ข้อที่สองร้อยห้าทันใดนั้นพระองค์ก็ทรงตกใจตื่นจากฝันพระองค์ทรงให้โหรทำนายพลางก็เล่าความฝันพลางก็รีบทำนายตามคำถามของพระองค์
ข้อสองร้อยหก โหยได้เห็นฝันนั้นอย่างชัดเจนแล้วทำนายคำทำนายแก่พระนเรศวรว่าความฝันของพระองค์นั้นเกิดขึ้นเพราะเทวดาบอกให้รู้เป็นเชิงคน ข้อสองร้อยเจ็ดน้ำที่ไหลท่วมป่าทางทิศตะวันตกหมายถึงกองทัพของมอญ ซึ่งฝันของพระองค์ก็มีลักษณะดังกล่าวพระองค์อย่างสงสัยไปเลย ข้อสองร้อยแปดจระเข้นั้นก็มีพระมหาอุปราชาผู้เป็นพี่การสงครามครั้งนี้จะเป็นการใหญ่ถึงขั้นให้ได้ทำยุติการตีกันสองร้อยเก้า การที่พระองค์เอาชนะจระเข้ได้ก็แสดงว่าศัตรูของพระองค์จะต้องสิ้นชีวิตลงด้วยพระแสงของหาว ข้อสองร้อยสิบและการที่พระองค์จะต้องไล่ทำลายข้าศึกในกระแสน้ำนั้นหมายความว่าพระองค์จะต้องไล่บุกป่าไปในหมู่ข้าศึกของ จนข้าศึกต้องแตกพ่ายไปไม่อาจจะทนทานฤทธิ์ของพระองค์ได้
ข้อ สองร้อยสิบเอ็ด ความว่าเมื่อพระองค์ได้ฟังคำทำนายก็รู้สึกจิตใจที่เต็มไปด้วยความสุข ข้อ สองร้อยสิบสอง ยินดีปรีดา เพราะโหราได้ทำนายตามความฝัน ข้อ สองร้อยสิบสาม พระองค์ทรงแต่งกายงามยิ่งนัก ทุกแห่งทั่วโลกต้องชื่นชม ข้อ สองร้อยสิบสี่ ส่วนพระเอกาทศรสทรงแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่งดงามยิ่งนัก
ถอดได้ข้อสองร้อยสิบห้าความว่าทั้งสองกษัตริย์ทรงเดินไปยังพระรายานของขอทัพควานช้างให้ได้ช้างนั่งลงซึ่งมีทหารผู้กล้าเต็มไปหมดดูใหญ่เกลื่อนกลาดมากมายเต็มไปด้วยขบวนทัพกษัตริย์ทั้งสองพระองค์คอยดูดาวฤกษ์ของการรบ ประเดี๋ยวพระองค์ก็จะเห็นพระบรมสารีริกธาตุที่ส่องแสงอย่างงาม ที่โชติช่วงรุ่งโรจน์ สว่างสดใสเหมือนส้มเกลี้ยงที่ลอยอยู่เต็มฟ้า ฝ่ายใต้ได้หันหน้าเป็นวงกลมตรงทัพพูดคำงา รบสามครั้งแล้วให้เวียนขวาแล้วบินอยู่บนท้องฟ้า ผ่านไปทางทิศเหนือพลางพระองค์ก็ตั้งคำสรรเสริญ
ถอดโคลงสี่ สองร้อยสิบแปด ความว่า สมเด็จพระพี่น้องทั้งสองได้ทรงอธิษฐานให้พระบรม สารีริกธาตุบันดาลให้พระองค์ชนะข้าศึก และซึ่งข้าข้าศึกได้พ่ายแพ้ไป สองร้อยสิบเก้า แล้วสมเด็จพระนเรศวรเสด็จประทับช้างทรงคือ พระเจ้าเจ้าพระยาชัยยานุภาพ สมเด็จพระเอกาทศรสเสด็จประทับช้างทรงคือ เจ้าพระยาปราบไตรจักร เคลื่อนขบวนทัพต่อไป
สรุปตอนที่หกพระนเรศวรทรงตรวจเตรียมทัพ สมเด็จพระนเรศวรได้ทำได้ให้โหรทำการหาฤกษ์ที่เหมาะในการยกทัพหลวง โดยหลวงยาโยกและหลวงโลกคีบเป็นผู้คำนวณหาฤกษ์ได้คือ วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ค่ำเดือนยี่ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนพระสงฆ์ที่ทรงฝันว่าพระองค์ทรงเห็นน้ำท่วมในป่าทิศตะวันตกนั้น ในขณะที่ทรงลุยน้ำได้เกิดการปะทะและต่อสู้กับจระเข้ตัวใหญ่ สุดท้ายพระองค์ได้ใช้พระแสงดาบฟันจระเข้จนตาย และสายน้ำก็แห้งไป สามารถทำนายโดยพระโหราธิบดี ได้ว่าพระสุบินครั้งนี้เกิดจากเทวดาสังหรณ์โดยอธิบายต่อว่ากระแสน้ำในทิศตะวันตกก็เปรียบได้กับกองทัพพม่าจระเข้ก็คือพระมหาอุปราชา และสงครามครั้งนี้เป็นสงครามที่ใหญ่ที่เกิดการรบบนหลังช้าง ส่วนพระองค์ชนะจระเข้ทำนายได้ว่า พระองค์จะชนะศัตรูได้ด้วยพระแสงของเงา
การที่พระองค์ทรงลุยไปในกระแสน้ำทำนายได้ว่าพระองค์จะบุกเข้าไปในกลุ่มข้าศึกจนข้าศึกเหล่านั้นแตกพ่ายไปหลังจากนั้นพระองค์และสมเด็จพระเอกาสรสได้เสด็จไปที่บริเวณทรงช้างเพื่อรอฤกษ์ และขณะนั้นเองพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระพรหมสาริกาหรือธาตุขนาดเท่ากับผมส้มและเลี้ยง ลอยมาจากท้องฟ้าทิศใต้และเวียนทับ ทับสามรอบรอบบริเวณกองทัพ แล้วจึงวนไปทิศเหนือสมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอการสได้ทรงอธิษฐานให้พระพรหมราชบันดาลให้พระองค์มีชัยชนะ เหนือเล้า ข้าศึกแล้วจึงเคลื่อนทัพออกไปโดยช้างพระนเรศวรคือเจ้าพระยาชัยยานุภาพและช้างสมเด็จพระนเรศวรคือเจ้าพระยาปราบไตรจักร